ครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะครับ
อันนี้นะคะ
แต่ขายของมาเลยนะครับ หนักที่สุดแล้ววันนี้
ทั้งลมทั้งฝนนะคะกำลังจะได้ขายของก็คนหายหมดเลยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ นั่งรอฝนหยุดตกแล้วก็รอเก็บของกันนะคะ วันใหม่
ตอนนี้วันใหม่ก็หลับนะครับ เอ้ายังไม่หลับเหรอ
เอ้า
นึกว่าหลับแล้ว
ฝั่งนู้นก็ขายของอยู่นะคะ แม่แหม่มฝนตกเหมือนกัน
ไปหาแม่เนาะตรงนี้
ให้ก๊อฟกลับ
เปียกหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง
ฮะ
เก็บของไม่ทัน
พี่ก๊อฟกลับไปคนเดียวเหรอ
น้ำท่วมพวกเราหมดเลยนะคะ ไก่เหลือเยอะมากเลยนะ
ไก่เหลือจะชิ้นนับดู ไก่เหลือจะชิ้นนับดู
น่องติดสะโพก7ชิ้น ปีก4ชิ้น น่องล้วน นับไม่ถ้วน <laughs> โครง3นะคะ ข้าวเหนียวเต็มกระเตียบ ฝนตก
แม่งหลัง
ว่าฝนตกแห้งอยู่วะ
แม่งอะไรเปียกเลยกันนี่นะ นี่ก็มาบ่ได้เปียก
อันนี้ก็เมื่อมาได้ค่ะฝนหยุดตกเดินสิได้เก็บของ
ทำไมอ่ะพี่ก๊อฟทำอะไร
น้ำมันก็ฮ้อน
ปล่อยน้ำมันเย็นกันนะหาของเอาน้ำมันไปเด้อจะน้ำถึงเด้อ
โอ้ยถึงแล้วเรียบร้อยตอนลมฝนลมมาแห้งๆนะ
โอเค
เอาบ่ทัน
แม่งว่า ยุบอันเต้นลงต่ำๆเลยตกต่ำๆไว้
แบ่งยกยังบ่ทันแบ่งเห็ดยังบ่ทันแบ่งได้แต่น้องก็ต้องเอา น้ำกระท่วมน้องก็เลยต้องอุ้มน้องหนีก่อน ได้ยังกินแรง
โยกบกแน่ไกลบ่เบิดกับสิได้กินของเจ้าของตัว
<laughs>
หน้าเป็นไก่
น่าเป็นไก่กันบางเนี้ยนี่ก็ไก่นี่เต็มมืออยู่นี่ อันนี้ก็กินไก่น่าจะเป็นไก่
แม่มีผู้เหมาให้ได้จ้ะ
เอา
พี่ก๊อฟเป็นไก่อ่ะ
วอนเร็วๆ
พี่ก๊อฟเป็นไก่อ่ะ
เกาแล้วลวกเกาแล้ว
เป็นโรคเก่า
เมื่อวานเนี่ยก็มีคนมาส่งของน่ะ
ไก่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 
80กว่าบาทมื้อนี้ก็50กว่าบาทเด้อ
เออส่งโลด หมดแหละ
อู
บาท
้ อาปู ปู
เออ มื้ออื่นเดี๋ยวเสียลูกกลับเมื่อส่ง
ไม่หนูจะอยู่กับพี่แบงค์
เสียลูกเจ้ากลับเมื่อส่ง
ไม่จะอยู่กับพี่แบงค์
อยู่พี่แบงค์เลย
ใช่
<laughs> บ่เอา
มันลมฝนแม่แบงค์บอกเต็นลงต่ำๆไว้
แล้วแบ่งขืดบ่ออกแบ่งขืดออกแต่เอาผ้ายางมาคุ้มไก่ก่อน
ดูดู ดูดู
เห็ดต่างๆลงเห็ดอันเต้นขวบลงตกง่ายนะ
เออ อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไหมจ๊ะ
ขายไก่กินไก่นะคะ
น่าจะกลายเป็นไก่กุ๊กกุ๊กอยู่แล้วเนี่ย คางจะแหลมเหมือนไก่อยู่แล้วนะ
เดี๋ยวบินได้เหมือนไก่
<laughs>
ตกลาวาตายก่อนไหม หรือน้ำมันลวก
เดี๋ยวผ่ามาแล้ว
ไก่ทอดบะจ้านู่นค่ะ ลูกค้ามาแล้วค่ะ นู่น <laughs> ภาวนาให้ลูกค้ามานะคะ
แม่หนูช่วยกันนะ อะไร
นี
อะไร
่
อะไร
คนง่วงนอนนะคะ แต่ไม่มีที่นอนเพราะว่าน้ำท่วมที่แล้ว
เย้
ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ